สวัสดีครับพี่ๆชาว Lineage 2 Mobile ทุกท่านนะครับผมกลับพบกับผม PWF Channel เช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆมาดูว่า 1 วันนะครับในเกมผมทำอะไรบ้างนะครับทำให้ตัวละครเติบโตได้ไวแล้วก็ไม่ล้าหลังกับตัวละครอื่นมากนักนะครับ เพราะว่าผมเล่นก็ถามว่าเติมไหมก็เติมนิดนึงครับผมเติมแค่แพ็คกุญแจไปนั่นเองนะครับ แล้วก็วันนี้จะพาไปหาด้วยนะครับว่าเจ้าตัวม้วนหนังแกะตรงเนี้ยมันหาจากไหนได้บ้างนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามมาเยอะมากว่า ม้วนหนังแกะที่มีพลังเวทมนต์หาจากไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้จะพาไปหาเจ้าตัวม้วนหนังแกะตัวนี้ด้วยนะครับก่อนจะไปชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วเหมือนเดิมครับ ถ้าคลิปวิดีโอนี้คิดว่ามีประโยชน์รบกวนแชร์กับเพื่อนๆของพี่ได้ดูด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับผม พี่ๆท่านใดที่มองหาร้านเติมเกมนะครับผมแนะนำเลยร้าน Richman Shop นั่นเองเติมถูกเติมไวถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมมีเกมให้เลือกมากมายนะครับผม แถมเติมบนเว็บมีส่วนลดถึง 25% นะครับผ่อนสบายสูงสุดถึง 10 เดือนเลยนะครับ แล้วมีเกมชั้นนำมากมาย สามารถเติมได้ที่ Line at Richman Shop และเว็บไซต์ Richman Shop เลยนะครับผม ถ้าเติมเงินถูกไวต้องร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ เอาละครับ อย่างที่พี่ๆรู้กันนะครับว่า Lineage 2 Mobile เป็น MMO แบบ Hardcore นะครับ ก็คือเก็บเลเวลช้า เล่นยากนะครับผมทำของยากนิดนึงแล้วก็สนุกมากเพราะว่าค่อนข้างจะคลาสสิกเลยก็ว่าได้ แต่ว่าไม่เหมือน Lineage ทั่วไปสักเท่าไหร่นะ กับที่พี่เคยภาพจำตั้งแต่สมัยเด็กๆ หรือสมัยหนุ่มๆนะครับผม เรามาดูดีกว่าครับว่า 1 วันผมทำอะไรบ้างนะครับสำหรับเกม Lineage 2 Mobile นะครับผมสิ่งแรกเลยครับผม หลังจากที่เราบอทออฟไลน์ 12 ชั่วโมงเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราเข้าเกมมากรณีนี้นะครับสำหรับพี่ๆที่เลเวล 40 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ใครที่เลเวล 40 ขึ้นไปครับ ให้ไปที่ dungeon แล้วไปลง dungeon 2 ตัวนี้ให้หมดนะครับ ก็คือเกาะแห่งสมรภูมินะครับผม ส่วนป้อมปราการที่ถูกทำลายคือ dungeon EXP นั่นเอง เป็นดันที่เอาไว้เก็บเลเวลนะครับ ส่วนใครที่ มีนาฬิกาทรายหรือว่าสิ่งที่เอาไว้เพิ่มเวลาดันนี้ให้รอเวล 50 แล้วค่อยเพิ่มแล้วลงทีเดียวนะครับ เพราะว่าเวล 50 มันจะได้ EP เยอะมากๆนะครับสำหรับป้อมปราการนะฮะเวล 40 EXP มันไม่เยอะเท่าไหร่นะเราค่อยมาเพิ่มตอนที่มันเวล 50 นะครับสำหรับป้อมปราการที่ถูกทำลายนะครับผม ส่วนเกาะสมรภูมิไม่จำเป็นต้องเพิ่มเลยนะครับ EXP น้อยของที่ drop ก็จะมีแค่นี้ครับ พวกพระคัมภีร์ทั้งหลายนะฮะ ก็ drop มาก็เอาไปขายได้นะครับ เซิร์ฟผมเสริมพลังเกาะราคาแพงมากนะครับถัดไปครับวิหารแห่งอูดิเน่อันนี้เป็นรายสัปดาห์เนาะก็เดี๋ยวไว้ลงวันอาทิตย์หรือวันเสาร์ก็ได้นะครับ อาทิตย์ละ 3 ชั่วโมง ส่วนหอคอยคูม่าไปลงเสาร์หรืออาทิตย์นะครับ7ชั่วโมงลงไปเลยชั้นไหนก็ได้เอาที่พี่ไหว ส่วนตัวผมฟาร์มอยู่ที่ชั้น 4 นะครับสำหรับหอคอยคูม่านะฮะ ส่วนรังของอันทราสน่าจะไม่ทันอาทิตย์นี้นะครับเวล50ผมคงไม่ทัน ซึ่งตัวนี้ก็ 20 ชั่วโมงรีทุกสัปดาห์เช่นกันนะครับ ก็แบ่งเวลาลงดีๆแล้วกันนะ เพราะว่าดันนี้ก็ของเยอะเหมือนกันนะครับผม ส่วนเวล45ถ้ำของอันทราสครับผม ทุกวันวันละ 5 ชั่วโมง หลังจากนี้นะครับ เราจะฟาร์มในถ้ำอันทราสตลอดเลยนะครับ เกือบทั้งวัน 2 ชั่วโมงเสร็จก็มาฟาร์มที่ถ้ำอันทราสก็ได้นะครับ เพราะว่า drop ของเยอะมากๆนะครับ เป็นคุกใต้ดิน drop พวกอาวุธต่างๆนะครับผม แล้วก็ EXP ลั่นมากสำหรับดันนี้นะครับ ก็ค่อยออกมาแค่ตีเขาเรียกอะไรนะ ตีดาบจาริเซ่เท่านั้นเองครับผมเนี่ยตีดาบตัวนี้พอตีดาบเสร็จครับเราก็ warp เข้าไปเก็บเวลข้างใน 5 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับผม เอาล่ะครับ เรื่อง dungeon จบเป็นที่เรียบร้อยถัดไปครับ เป็นหอคอยนะครับ quest หอคอยให้เรา warp กลับเมืองเมืองอะไรก็ได้ใกล้ฉันอ่ะอย่างท่าเรือกีรันก็ได้นะครับผมให้เรา warp กลับไปก่อน นะฮะพอเรา warp กลับมาที่เมืองถูกต้องไหมครับ ให้เราเปิดที่ NPC ตรงมุมซ้ายด้านบนนี้นะครับ แล้วไปที่รูปปั้น ไอฮาซัตนะครับผม รูปปั้นตัวนี้จะจ่าย quest ให้กับเราทุกวันครับ วันละ 12 quest นั่นเอง รับได้มากสุด 7 quest ครับผม แนะนำว่าให้เลือก quest 2ดาวขึ้นไปนะครับ อันไหนไม่ถึง 2 ดาวก็ไม่ต้องรับนะฮะ รับ 2 ดาวนะครับ 3 ดาว และพยายามดูดีๆนะ ถ้าอย่าง quest พวกนี้เรารับได้แน่นอนนะครับอ่ะ เราก็รับไปเลย พอเรารับเสร็จปุ๊บให้เรากด reset ออกไปนะครับ ไม่เอา quest 1ดาว และก็ไม่เอา quest ที่ตีพวกดาบจาริเซ่ด้วยนะครับ เพราะว่าเนี่ยตัวตลกอย่างเงี้ย ผมก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าตัวตลก มันจะหาได้จากการที่เราตีตัวดาบจาริเซ่นั่นเองนะครับ ซึ่งจาริเซ่เพื่อนๆคงไม่ว่างมานั่งลงทั้งวันหรอกนะครับ ก็เลยแนะนำว่าเอาเป็น quest ตีมอนอะไรพวกนี้จะง่ายกว่านะครับ รับไปเลย8 quest แล้วเราค่อยกลับมาทำทีหลังก็ได้เดี๋ยวกวาดล้างโคโบอันนี้ก็ง่ายนะครับ อันนี้ก็ง่ายอ่ะเราก็รับพวกที่ง่ายๆ อย่างตัวตลกอันนี้ผมไม่เอานะครับ ผมก็จะปัดทิ้งไป แล้วเราก็ไปดูใหม่ว่าเราเอาอะไรดี แนะนำว่ารับ quest ที่มันตีมอน เหมือนกันจะง่ายที่สุดนะครับ ชื่อ quest มันไม่ซ้ำกันหรอก แต่ว่ามันตีมอนที่เดียวกันก็จะเร็วขึ้นนะครับ เอาละครับ หลังจากทำ quest พวกนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เหลืออะไรให้ทำอีก ถัดไปครับ ให้เราไปที่ร้านค้ารายวันนั่นเองนะครับ และเราไปที่แลกเปลี่ยนนะครับผม และให้เราเลื่อนไปที่คำขอของนักบวชนั่นเองนะครับ ให้เราซื้อ ใบคัมภีร์พวกนี้ให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์หนังสือ skill อุปกรณ์โทเค็นคำพยากรณ์หรือวัตถุดิบก็ตามนะครับ ให้เราซื้อมาให้หมดนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ซะ มันจะอยู่ในกระเป๋านั่นเองนะฮะ ก็จะเป็น quest เสริมให้กับเรานั่นเองนะครับ อันนี้เป็นวัตถุดิบเดี๋ยวผมจะกดให้ดู แต่ถ้า quest เราเต็มเราต้องไปเคลียร์ quest ออกก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเคลียร์ quest ออกให้ดูปึ๊บ แล้วก็จะลบเลิก quest ได้เหมือนกันยกเลิกไปคำสาบานก็จะลดลงนะครับ ยกเลิกไปครับ แล้วก็ไปรับ quest ตัวนี้แทน มันรับได้มากสุดคือ8 quest 7 quest 6 quest ตามเลเวลของพี่ๆเลยนะ อันนี้จะเป็น quest วัตถุดิบครับ วัตถุดิบก็จะได้ของพวกนี้ก็ไม่แนะนำให้ทำสักเท่าไหร่นะ มันค่อนข้างจะยากแต่ว่า quest มันจะง่ายครับก็รับมา ทำไอ้พวกนี้เราก็ทำตามรายวันครับ ซื้อมา3อันก็ทำ3อัน อันนี้ จะเป็นใบอุปกรณ์นะครับผม ซึ่งอุปกรณ์ก็จะมีสีฟ้าสีเขียวสีขาวนะครับ reset ให้ตรงกับอาชีพตัวเองก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่ได้สนใจจะรับอะไรก็รับได้ เพราะส่วนใหญ่มันก็ออกเนี่ย ไม่คัมภีร์ก็ออกเป็นหินผลึกนะครับ ซึ่งมันจะใช้ทองเยอะมากแต่ทองเกมนี้ไม่ค่อยได้ใช้ทำอะไร ส่วนใหญ่ผมก็เอามาใช้ทำแค่นี้แหละครับ เอามา reset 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 นะฮะ อ่ะผมเจอแล้วเอาเป็นเสื้อตัวนี้ละกัน Full Armor นะครับ แล้วก็รับไป ถัดไปครับก็จะเป็น เจ้าตัวโทเค็นคำพยากรณ์นะครับ อันนี้ก็ต้องหาเช่นกัน เพราะเดี๋ยวเราต้องเอาอันเนี้ยไปแลกของต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ เราก็รับไปนะฮะ ถัดไปครับ ทุกคนคงสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าม้วนหนังแกะหาจากไหนถูกต้องไหมครับไอ้ม้วนหนังแกะตัวนี้ที่ผมเอาไปสร้าง skill สีฟ้าถูกต้องไหม มันหาได้จากพระคัมภีร์ตัวนี้ครับ พระคัมภีร์หนังสือ skill นั่นเอง ซึ่งเมื่อเรารับมันจะซื้อได้วันละอันนะครับ มันก็จะการันตีได้หนังสือแกะแน่นอนนะครับ ถ้าพี่ได้สีเขียวพี่ก็มาย่อยทิ้ง ถ้ามันไปขออาชีพอื่นหรือที่เราไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าเราได้มามันล็อกแน่นอนครับ ถ้าทางให้ดีผมว่า reset หาจะดีที่สุดนะครับ หาว่าอันไหนเราพอได้ใช้บ้างนะครับ ไอ้สีแดงเนี่ยเราไม่ต้องสนใจก็ได้ครับ รีหาสีฟ้ากับสีเขียวเอาก็ได้นะครับ ส่วนนี้จะเป็น 13 อันอยู่แล้ว แล้วก็ทางขวาสุดครับ มันจะมีหมึกสีแดงก็คือสร้างหนังสือสีแดงได้นั่นเองนะครับ แต่ว่ามันออกยากมากๆเลยนะผมก็จะ reset หาอันที่ผมพอใจแล้วกัน ไอ้เรื่องตัวเงินตรงนี้ผมว่าไม่ต้องซีเรียสหรอกครับ พี่ reset ไปเลยนะฮะ แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็ออกแต่ม้วนแกะ เท่าที่ผมลองไปทำมานะ มันออกแต่ม้วนแกะอย่างเดียวเลย อย่างอื่นมันไม่เอาเลยครับ มันออกแต่ม้วนแกะให้ผมอย่างเดียวเลยนะครับ ผมได้ Divine Spark มา ผมก็ลองรับดูเพื่อผมฟลุกแล้วได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น quest ง่ายๆครับตีมอน100ตัวอะไรอย่างเงี้ยที่ทวีปอาเดนอย่างนี้นะครับ ก็จะง่ายมากๆสำหรับ quest พวกนี้นะฮะ แล้วก็จะมีตัวพวกนี้ครับ พวกใบพยากรณ์ แต่ใบพยากรณ์ก็คือ quest ตัวนี้นั่นเองนะครับ มันก็คือ quest ทั่วไปนี่แหละ นะฮะ แต่มาในรูปแบบ ใบพยากรณ์สามารถทำเพิ่มได้จากวันละ 12 เราก็สามารถทำได้มากกว่านั้นนะครับ ถ้าใครขยันก็ลุย เอาละครับ 1 วันในเกม Lineage 2 Mobile ผมก็มีแค่นี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ไปฟาร์มหาของฟาร์มนู่นฟาร์มนี่นะครับผม ฟาร์มเก็บ เวลเก็บเงินไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ตัวละครมันเติบโตได้ไวยิ่งขึ้น ส่วน skill นะครับผมก็วิธีการสร้างก็อย่างที่เคยบอกไปครับ มันจะต้องเติมเงินนะครับผมม้วนหนังแกะก็หาได้ทั่วไปอยู่แล้วเนาะจากการย่อยสมุด ส่วนหมึกสีฟ้าใช่ไหมครับที่ใช้ในการสร้าง skill อย่างที่เคยบอกในคลิปก่อนๆนะครับ ไอตัวเนี้ยมันหายากเกินไปนะครับผมแต่ต้องเติมเงินอย่างเดียว ถามว่ามันสามารถสร้างได้ไหม มันสามารถหาได้ครับจากบอสชั้น 7 นะครับผมบอสคูม่าชั้น 7 ซึ่ง ผมบอกเลยว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ในการที่จะไปตีบอสคอร์สเตอร์นะครับผมที่จะ drop หมึกตัวนี้ออกมานะฮะ เพราะมันยังหาไม่ได้ใน patch นี้ แต่ในอนาคตนะครับ เจ้าตัวหมึกสีฟ้าตัวนี้จะมีให้ซื้อหรือก็มีให้ drop นั่นเองนะครับ ก็จะหาไม่ยากเท่าตอนนี้นะ แต่มันเป็นในอนาคตนั่นเอง หรือว่าจะรอกิจกรรมอีเวนต์แจกก็ได้ เพราะว่าเซิร์ฟเกาหลีก็มีแจกเช่นกันสำหรับตามกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผม PWF Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พาพี่มาดู 1 วันที่ผมทำประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ตอบคำถามเรื่องม้วนหนังแกะนะครับผมว่ามันหาจากไหนทำอะไรได้บ้างนะครับผม แต่ส่วนใหญ่มาจากกิจกรรมเนาะที่มันได้เร็วๆนะครับ ส่วนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ ว่าจะเป็นอะไร คอมเมนต์บอกได้เลยว่าอยากได้คลิปวิดีโออะไรนะครับ ส่วนผมจะรีบทำแล้วศึกษามาบอกพี่ๆแน่นอน ส่วนวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ